หาวนอนแต่เช้าแท้เจ้า ปูงานไปแล้ว
ขับรถคือว่าอยากนอนรถนะ
อย่าไรเนาะ
เว้ย
ระวัดระวังได้เนาะ ง่วงนอนตอนขับรถเองมาได้ว่าจิต อย่าหาทำนะ อันตรายเลยเนาะ โดย หาวนอนแต่เช้าแท้เจ้า ปูงานไปแล้ว
ขับรถคือว่าอยากนอนรถนะ
อย่าไรเนาะ
เว้ย
ระวัดระวังได้เนาะ ง่วงนอนตอนขับรถเองมาได้ว่าจิต อย่าหาทำนะ อันตรายเลยเนาะ โดยตอนนี้กำลังเดินทางไปเฮือนน้องไซลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
เฮือนสางแก้วเนาะ
โดยโดย
โดยก่อนอื่นอากาศสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องสาวมีนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาสามคน จะเอ <laughs> โดยพี่น้องเลย
โดยสบายดี
มากันสามคนพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่
ทางบ่คำเพิ่นไปทางใดมื้อนี้
มันไปทางบ้านปานามแน่มื้อนี้บ่จิตบ่ได้ไปทางนั้น
เออเพิ่นมีเวียก
แม่
เนาะมีเวียกทางบ้านป้านามพี่น้องเลย
ว่าบ่จิตว่าก็รับงานทางนี้แน่เพราะว่าบ่ได้ขึ้นไป
แม่น
อ่าโดดแล้วก็เลยอยากเคลียร์งานให้มันแล้วหั้นนะก่อนสิแล่นไปทางนั้นทางนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็เลยบ่คำเพิ่นก็เลยมีเวียกของเพิ่นก็เลยอ่าสายเดียวเพิ่นก็ได้ อืม
<laughs> สายเดียวติขี่รถจักรไปเนาะ
เออ
ตอนนี้ก็หากก็ฮอดเซโน ปิงก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เซโนเซโนเซโน
นี่ก็ใหญ่เซโน
แต่มันก็มีหลายบ้านนี่พี่น้องเอ้ยติดติดกันกับเซโนเนาะแต่ก็จะเอิ้นว่าเซโนไปเลย
ตลาด แม่
อ้าวใจเย็นๆรถ ว่ามื้อนี้ก็ขายซีนหมูคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ขายไส
ขายอยู่เฮือนนั่นแหละ
เออ
เมียว่าจันเพิ่น
เนาะคือเห็นย่างมาคือเห็นมากันอยู่
ขายซีนหมูคือเก่า อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเลยเนาะ
อืม
อุดหนุนกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องมีทั้งซีนหมูปลาทู อ่าอย่างก็ หัวใจ
เออ
มักเล่นมักนาว ผักหญ้า <laughs> มีครบ
แต่พอเพิ่นเบิ่งให้ก่อนพี่น้องเอ้ย
แมน แต่ว่าทางโค้งนี่แบบอันนั้นเนาะอิหยังก็วงเวียนนี่เนาะวงเวียน
วงเวียน วงเวียนไชโนตลาดเก่า
ตลาดเก่าบ่บัดนี้นะ
แม่นๆตลาดตลาดเก่า
โอ้ ตลาดซิโนเนาะ เขาเจ้าย้ายไปอยู่ข้างในแล้วผมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
ปูนย้ายไป บ่อนเก่าโอ้ อยู่บ่อนเก่าตะกี้มันฮ้ออยู่พุ่นน่าสิกว้างกว่า
เนาะ กว้างในญี่ปุ่นนะเพื่อเฮาสิเลาะ สุดเด้อโอ้ยรถตามกันทำบ่วานนี่ คอยได้ รถหลายพี่น้องเอ้ยตอนเช้าเนาะไปเวียกไปงานเพิ่น กับตอนแลงก็ประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะรถหลาย รถหลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย สาวมีนา
เนาะ
ไปนั่งเป็นกำลังใจให้ทางบ่จิตเพิ่นมื้อนี้ <laughs> ให้เป็นมือกล้องบ่จักนี่นะ
คันได้ไปก็ต้องเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ
คิดว่าให้นั่งเป็นการ์ตูนเสือ
เออ บ่ได้แล้ว ทำงานบ่ได้แล้ว
บ่จิต เอฟ ซี เพิ่นถามเจ้า
ถามหยังอีก
บ่เว้าดีกว่าเนาะให้เจ้าไปอ่านดีกว่า
บ่ได้บ่มีเวลาอ่านเลย
บ่
คอมเมนต์ทางไหนทางเจ้าบ่
ทางค่อยนี่แหละ
ทางเจ้าข้อยยังบ่ได้อ่านเลย
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ติดตามเมียนี่เนาะ
เว้ย บ่ได้ติดตามมันอยู่นำกันตลอดเนาะ
เห็นบ่ ห่าน
มันไปเข้าเบิ่งแล้ว
อะเจ้ารถบ่ได้เบิ่งฮอดคลิปข้อย
โอ้มันเบิ่งบ่ได้เจ้าบ่จะบอกได้เจ้าเบิ่งน่ะเจ้าเบิ่งคลิปข้อยบ่
เบิ่งแต่ก็บ่ได้เบิ่งหลายได้
โอ้ยอย่าไปเบิ่ง
กดกดเข้าไปซื้อได้
คลิปของตัวเองคลิปบ่จิตมีนา บ่จิตเบิ่งคลิปสาวมีนาเนี่ย
มันมันก็ใส่อันนั้นเดียวกันซะ
มันใส่อันเดียวกันเราเบิ่งบ่ได้เพราะใส่ AdSense เดียวกัน เดี๋ยวมันสิติดดิดสิติดกฎผิดกฎผิดกฎของมันเดี๋ยวสิบ่ได้หยังจักอย่าง
ติดบ่
อย่าไปหาทำเด้อ
ข้อยแล้วเข้าเบิ่งตลอดอะ
โอ้ย
เข้าเบิ่งแต่บ่ได้จบได้เข้าเบิ่งแบบอันนั้นซื่อๆบ่
บ่จบนะน้อยหนึ่งก็บ่ได้เข้าใจบ่ น้อยหนึ่งก็บ่ได้
เวลา เวลาเห็นเนี่ยแปลกๆนี่
นอกจากว่าเอาโทรศัพท์เฉพาะเพิ่นไปเบิ่งจั่งจั่งได้คันบ่เอา จีเมลมันอันเดียวกัน
ยากเนาะ
แต่เราก็ลงกดเข้าไปอยู่เลย
บางทีหลงเนาะ
เอา
เออกดเข้าออกมา
โฆษณาเขายิ่งปัดออกไปโลดคันว่าเราเข้ากดเข้าไปแล้วมันมีโฆษณาน่ะเรา เราปัดถิ้มเลยอันน่ะคันว่าคือบ่จิตกับสามีนาเบิ่งกันพี่น้อง
นะ
มันบ่ได้ เพราะว่ามันเป็น
แสดงว่าข้อยต้องมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งข้อยจึงเบิ่งได้
อืมแม่นแม่น
แม่นบ่ อืม
เวลาผัวไปเฮ็ดงานไกลก็เบิ่งบ่ได้แหล้ว
อ่าน
คันบ่ไปญาติ
เบิ่งอยู่
คันบ่ญาติโทรศัพท์บ่เบิ่งแล้วเจ้าสิบ่ได้หยังเลย
เจ้าชื่อหยังน่ะ
เจ้าสิบ่ได้หยังเลย
ชื่อหยังวะจิต
ฮะ
ชื่อหยัง
ซื้อกิ๊บติดตากะโหลหั้นเด้
โอ้ยแต่กะโลนี่งามมาเลยเนาะ สีไหม้องตองอยู่เนาะ
อืม
นะพี่น้องเอ้ย สวยงามมากเลย ไปพี่น้องเอ้ยไปเวียกคือเก่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องไปนำกันเนาะทางบ่จิตอ่าสามีนาพี่น้องเอ้ยเนาะเก็บให้น้องนาวหั่นบ่
อืม จิบติดแต่กะโลสิดอกอืม
เออ กิบติดแต่ก็โลเพิ่นยังบ่ทันได้ติดว่าซะเฮือนเพิ่นอยู่
ติดแล้วติดแล้ว
เอิ้นเอิ้นน้องดาวเริ่มติดแล้วบ่
อืม
ให้เฮ็ด
สร้างพุทธ
ช่างพูดติกับเมีย
ไปเดี๋ยวค่อยลงไปเบิ่งก็เด้อ
โดยโดยกับเมียเพิ่น ได้มาเสียงหน้าอ่านั่นนะบ่คลิปเจ้านะ YouTube เจ้าผ่านยังทุกสิ่งทุกอย่างนะบ่
ผ่านแล้วแต่เงินยังบ่ได้เข้าบัญชีเนาะ
เออแสดงว่าเฮาเฮา
เงินยังบ่ฮอดร้อย
เฮาต้อง ถ้าเดือนนี้ก่อนเนาะ
แม่นต้องเบิดเดือน
ถ้าเบิ่งเดือนนี้ก่อน
ต้องรอลุ้นไปเบิ่งเบิดเดือนนี้
จังจังฮู้ว่าได้หรือบ่ได้เนาะ
แม่นเบิ่งเดือนนี้ไป ถ้าได้หรือบ่ได้
แม่นสู้ๆ <laughs> แต่ว่า มันบ่มีปัญหาหยังแล้วว่ากับ YouTube เฮา
บ่มี
บ่
เพราะว่ากรอกแล้วเบิดเลย
เออ
กรอกอัน ผ่านกฎแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออเออเออ
เพียงแต่ว่ารอบ่เห็นเบิดเดือน เงินก็ยังบ่ฮอดร้อยเบิดฮอดร้อยก่อน แปดสิบ
พยายามบืนให้ฮอดร้อยหั้นแหละเนาะ
แปดสิบเจ็ดพี่น้องเนาะแปดสิบเจ็ดสหรัฐ
เท่าไหร่เดแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดดอล
แม่นบ่เจ็ดดอล
นี่ แปดสิบเจ็ดดอล แปดสิบเจ็ดดอลสหรัฐพี่น้องเลย
เท่าไหร่เดเนาะ
ต้องฮอดร้อย
เป็น
ต้องสู้ต่อไปอีกสู้ฮอดร้อย เบิร์นไป
ถ้าว่าร้อยร้อยหนึ่ง หนึ่งล้านบ่
สอง
สอง
ร้อยหนึ่งสองล้านสองล้านปลาย
เนาะร้อยหนึ่ง
เอาเป็นเงินกีบให้สอง
แต่เงินมันอยากลงนะเด้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้นะ เงินลงขึ้นลงขึ้นอยู่เงินก็ได้
มีมือขึ้นมือลงเนาะ
แม่นอยู่บ่ คุ้ง
แต่สินค้าเฮาเนี่ยบ่ลง
แม่นสินค้านี่คือบ่ลงเลยเพราะว่า แบบเวลาซื้อของนี่แบบแพงสุดพี่น้องเอ้ยเนาะ แพงแฮง
คือ ซื้อไปทางอยู่ร้านค้าก็จะกันนั่นเนาะ
แม่น
ซื้อไปร้านร้านค้าร้านขายหั่นนะ
ซื้อ แม่น ขนาดข้อยซื้อมื้อนั้นสี่ล้านเครื่องของยัง บ่ทั่วร้านซ้ำ ขนาดขาดเบียร์เหล้าเด้อยู่ในห้างหั้นนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ได้
เอาในห้างบ่ได้ขายดอกขายเบียร์
ขายคือเก่า ในเบียร์ในห้างในห้างก็ได้ แบบเบียร์ปองหั้นนะพี่น้องเวลาลูกค้าถามหา นั่นนี่ก็บ่ครบนะ แต่ว่าเบียร์เป็นล่างหนึ่งก็เจ้าขายฮอดแล้วเนาะตะกี้นั้นล่างละสองแสนแสนปลายเนาะ
แสนแปดบ่เนาะ
แม่นตะกี้นะฮอดได้สองแสนปลายแล้วบ่จักตัวนี้นะ
เดี๋ยวนี้บ่ฮอดบ่จัก
สามแสนแล้วบ่จัก
อ๋อสามแสน
บ่ฮอดบ่
ประมาณสองแสนปลายนี่ได้
แต่ว่ายังบ่เคยได้ซื้อไปขายได้เบียร์เป็นล่างแบบล่างนะ
แม่เดี๋ยวนี้เขาบ่เขาบ่ค่อยซื้อแล้วเบียร์เป็นลัง
บ่ฮิตปานใดเนาะ
แม่
มีแต่แบบเป็น
<laughs> เป็นกระป๋อง
เป็นกล่องเป็นกล่องอย่างอะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นแก๊สพี่น้องเนาะ
ก็เจ้าซื้อ
เขา เขาก็นิยมซื้อเป็นกระป๋องเด้อ
แม่น
แล้วก็ขายเป็นกระป๋อง
ขายเป็นกระป๋องเนาะ
ถ้าเป็นลังนี่นอกจากเป็นเวียกเป็นงาน
แต่ ได้ได้ข่าว ได้ข่าวได้ได้ยินก็เจ้าว่าผู้กินเหล้ากินเบียร์เก่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะกินหมดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะเพิ่นว่าเบียร์เบียร์นี่นะบ่ค่อยแซ่บเพิ่นว่าขมเพิ่นว่า บ่แพ้เบียร์ป๋องแซ่บพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าหั้นนะ
อันนี้ก็บ่ฮู้นำเจ้า
เออ
อันนี้กิน
เฮาเรา กินอยู่เป็นเวียกเป็นงานแต่ว่ามันบ่ได้กินแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะพี่น้องเบียร์นั่นเบียร์นี่เบียร์กระจุงก็เสื้อ อันนี้เบียร์คาเสื้อนี่เนาะ
นี่
กะกะดาวหั้นเด้ กะดาวก็ บ่ค่อยบ่ค่อยได้กินนะกะดาวก็ได้ มีแต่กินเบียร์ปองธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าบ่จิตเพิ่นซื้อเครื่องเสื้อของอยู่ฮ้าน ร้านอุทุมพรบ่แม่นบ่
แม่นๆร้านอุทุมพร
กะโลเพิ่นงามอีหลีเนาะ
เป็น ขายเป็นกะโหลเนาะขายเครื่อง
แม่น
ก่อสร้างเรือนซะ
อ้ามีห้องแอร์อีพี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขายบานประตูขายเบิดเนาะ
ขายทุกสิ่งทุกอย่าง
ขายวงกบ
นี่แหละเงินอยู่นี่แหละนะเอ้ย เงินอยู่นี่แหละว่ะ ลงทุนหลายก็ได้หลาย
นี่กะโหลสีขาวนี่งามอยู่ ติดบอนเรือน
ติดเฮือนใหญ่ติ
ติดเรือนใหญ่ ติดห้องติดห้องโถง
งามอยู่
เนาะ
แม่นสีขาวเลย ลงทุนหลายก็ได้หลายลงทุนหน่อยคือสาวมีนางก็ ไปเรื่อยๆ
โอ้ แก๊สแก๊สละแสนซาวหรือแผ่นละแสนซาวเพิ่นขาย
แผ่นละแสนเศร้า
แก๊สละแสนซาวบ่
เออเกตละแสนเศร้า
แพงอยู่เนาะ
แพงเติบ อันนี้นะใหญ่ได้อันนี้นะ เนาะแผ่นใหญ่นี่นะ
แผ่นกลาง
กลางบ่
ยังกลางอยู่
ตัวนั้นได้ตัวขาวฮะนะ
แม่ ยังกลางอยู่ใหญ่ก็เรือนเรือนน้องดาวนี่
โอ้
เรือนน้องดาว
ถ้าใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกเนาะคือน้องดาวนะ
เรือนน้องดาวสิใหญ่กว่านี้
อืม
<coughs> นี่ยังกลางหน่อยอยู่
ใช่ว่าจิตเพิ่นคือเฮิงแท้บัดนี้
น่าสิส่ำอยู่เรือนนั่นแหละเรือนเจ้า
เฮือนพี่นางนะ
เรือน แม่ที่ว่าจิตเพิ่น ได้เพิ่นมาเลาะซื้อสองของเนาะมาเลาะ
แม่น
ชม สมเพิ่นมีเงินมีคำเนาะ
สอนอยู่สอนก็เจ้าอ่า สำเร็จการงานการหน้าที่พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮายังบ่ฮอดมื้อเฮาก็ได้ สู้ไป
จักมือ จักมือใดเด้
อยากได้อยากฮอดมื้อนั้นไวๆอยู่เนาะ
แม่อยากให้ฮอดมื้อนั้นไวๆเด้เนาะ
แหม่ โอ้ยพี่นางแฮ่งหลายเด้พี่นางน่ะ ภาระก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จักมื้อใดสิฮอดสิฮอดมื้อของเรา
ค่านั้นค่านี้ อุกใจอยู่ในวิวก็ยังบ่ทันได้ขึ้นบ่จิต
อืม
วิวก็ดำน้อยสองร้อยสิรอดอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละเดือนนี่ ต้องหาอิหยังมาเสริมแหน่บัดนี้ หาแนวเสริมอีกพี่น้องน้องเอ้ย ขายเครื่องคือว่าอะไรขายเครื่องกับได้อยู่ของมันแบบ เฮาบ่ได้ไปตลาดแบบคุมื้อคุมื้อหั้นนะมันก็แบบ อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอะ สองเทื่อนะเนาะสองมื้อ
นี่
บัดบ้านอื่นเฮาบัดบ่ได้ไปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ้านอื่นมันไกลขับรถแต่เช้าตีสี่ตีห้าเพื่อสิออกไปจากเรือนเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเห็นคนในบ้านอ่าก็เจ้าไปคุมื้อคุมื้อตลาดได้ ไปหาขายแถวตรงตลาด พอได้อยู่เพิ่นก็ได้
เพิ่นไปขายตลอด
แม่น
หาแนว
เพิ่นเพิ่นไปนะมื้อละสามล้านสามล้านเพิ่นได้นะ เพิ่นไปขายแบบมีเครื่องแบบครบหั้นนะมีผลมุงผลไม้ซีนหม้อปลาเทาะปลาทูอ่าอาหารทะเลหั้นนะ เพิ่นไปขายหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้อยู่ ใช่เด้ว่าจิตเพิ่นเนาะ บ่ได้มาอยู่
เลือกบ่ได้บ่เนาะ มันยังเลือกของบ่ได้บ่
ยังบ่จัก ยังท่าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเดี๋ยวสิท่าบ่จิตเพิ่นมาได้ซื้อเครื่องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสามีนาก็สิอ่า ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องรับชมไปนำกันเด้อเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ทางน้องมีนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอมีแฮงสู้งานคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพยายามถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องอ่าเบิ่งได้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยเดี๋ยวสามีนาอ่าถ้าว่าจิตเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลัง อ่าว่าจิตเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของที่เรียบร้อยแล้
ซื้อแล้วพี่น้อง ซื้อแล้วแล้ว
ว
กำลัง
สิพากันเดินทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ได้
เดินทางไป
แม่น ก็แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
เดินเลยเดินอ่า
เริ่มแดดนะ
ไกลได้นี่ไกลสิได้ขายน้ำปั่นได้นี่
แม่น
อ่า
ขายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
ไกลสิได้ขายน้ำปั่นแล้ว
ใช้เฮือนเซาซีบ่น่ะ
อ่า
งานแต่งเพิ่นเนาะ อีกบ่เฮิงได้นี่ก็ได้
อืม
มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ด อีกบ่โดนจะได้ออกงานแต่งอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ออกบ่อยๆแน่เนาะ งานแต่งหลายพ่อแม่พี่น้องงานแต่งงานบุญงานบุญแจกบุญนั่นอีกโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างหนทางบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงัวหยังก็มีหมด <laughs> แม่น
ย่านในระวังจักอะไร อะไรระวังรถนำแน่แล้วบ้านเรา
แม่น
ระวังระวังรถระวังสัตว์ระวังแบะระวัง
แต่ว่า แต่ว่าอยู่ไทยน่ะเขาเจ้าบ่ให้ปล่อยธรรมซุงธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ้านเราแบบธรรมชาติเลยบ้านเราน่ะ
จะปล่อยไปด้วยแล้ว
สิไปไสก็ไปเลยหั้นนะงัวควายก็ได้
แม่
นับแต่แบ้นับแต่ไก่
หมูมาขาไก่
แม่น
อ่าระวัง
แม่น เราระวังเอาเองแต่ว่าไปกลางคืนบางทีบางทีก็เราเบรกบ่ทุงบ่ทันก็โดนใบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเออแต่ก็เวลาเราเป็นนั่นเป็นนี่งัวควายเขาเจ้าก็บ่มีเจ้าของ <laughs> เวลาเราตำหั้นนะเวลาเราชนมันหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ระวังรถ อืม มันบ่คุ้มเขา
แม่นบ่คุ้ม
อย่าได้อันตราย
บ่บ่อยากบ่อยากแบบบ่อยากเป็นเจ้าของเลยนะแต่ว่าเป็นแบบนี้หั้นนะบ่อยากรับผิดชอบ
แม่ นัก นักสาหัสน่ะแม่นบ่อยากรับผิดชอบบ่แล้วเนาะ
แม่น มีแต่ว่าบ่รู้บ่รู้จริงๆก็อยู่หั้นแหล้วเพิ่นก็รู้หั้นแหละเนาะงัวควายเพิ่นเองเนาะ
อือ
อยู่บ้านช่องเพิ่นว่าแต่บ่รู้
อ่า
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดอันนี้เหรอบ้านเรา
กำลัง เริ่มแลเริ่มฮ้อนแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น เริ่มฮอดเดือนสี่เดือนห้าแล้ว
อืมเริ่มฮ้อนแล้วเริ่มแดดเริ่มฮ้อนแล้ว
น่ะเห็นบ่เห็นบ่
อืมขี่ไปดีๆเห็นบ่เนาะ
อื้อหือยังมาไทยดิ
เออจะมาใช้วับบัดเดียว
<laughs> นั่นแหละระวังย้านแต่แบบนั้นแหละบางเทื่อบางทีเราก็เบิ่งบ่เห็นเด้เนาะ
ไปแป๊บเดียว แม่นๆ
มันไวโพดหั้นนะ
ไวหลายเกินไป
เห็นบ่รถเขาเจ้ามื้อเช้านี่นะตำหมาจนตายเนาะบ่จิต
อืม
ป๊าแน่เรือนเพิ่นงามอีหลีสวยอยู่หาก็ฮอดบ้านโนนดอกไม้เนาะ
แม่นๆจั่งไปพี่น้องเอ้ยอ่าหลังจากว่าบ่ได้ไปเวียกอ่าโดนเติบแล้วเนาะมีแต่อ่าไปเปลี่ยนบรรยากาศพา เอฟ ซี ไปเที่ยวบัดนี้หลังจากว่าพาไปเที่ยวแล้วก็ไปงานบัดนี้หั้นนะ
แม่น ไปงานต่อ
แม่นไปเวียกไปงานต่อ
แต่ว่าเนาะบ่จิตวิวก็บ่ค่อยขึ้นปานใดช่วงนี้เป็นหยังอะ
เออแล้วพี่น้องเอาแล้ว
วิวก็แบบร้อยสองร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาน้ำวิวน้ำการนะ
อือ
วิวขึ้นก็บ่ได้เงินพี่น้อง
วิวก็บ่ค่อยขึ้นปานใดแล้ว แต่ว่าหนทางนี้เนาะ แบบขายทหารหลายนะจังแบบได้ส่ำนี้อะนะพี่น้อง มันคือเอียงเนาะจะว่าบ่
หืม
มันคือเอียงเต็ดเต็ดอยู่
ทางมันเอียงเนาะ
แม่น เจ้าบ่คำฮอดแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ยหมดแล้วป่าน
คือบ่เห็นเพิ่นเนาะ
เอาแวะหันแวะนี่อยู่ คือออกมาพี่น้องเลย ไปออกมาแต่เช้าช่วยคือเก่า
คือว่าเจ็ดแปดโมงอยู่เนาะ
อ่า หลายบ่อนแวะ หลายบ่อนแวะเกิด
บ้านเพิ่นก็ห่างคือกันเนาะ บ้านเพิ่นก็ แต่ก็ยามนี้เนาะมันแบบ เลี้ยวไปทางใดก็คือบ่เขียวอิหยัง ฝนบ่ตกใส่มันก็เลยแบบบ่งาม ดอกมุงดอกไม้ก็ได้ ต้นเหมาะต้นไม้เนาะ เอาปานใด บ่เสียงหน้าสลบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ง่วงนอนเถอะ คนคนนั่งข้างๆน่ะนอนได้แต่คนขับรถน่ะนอนบ่ได้
เฮ้ย กล้าแล้วเนาะ
ย้านนะติ เห็นบ่จิต ย้านบ่
อย่าเยอะเนาะ อึ๊บอ่า ไปพี่น้อง
ไปฮอดพุ่นก่อนบัดนี้เนาะ อ้า ยามแลง ตอนนี้ก็สิฮอดเที่ยงแล้ว
เข้าก่อนว่าจะเข้าไป
จังหวะแหละ
เข้าก่อนนะจะเข้าไปมันจังนะ
จังบ่บ่กลับไปกลับมาเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ โอเคสเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวมีนาขอตัวจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องมีนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วก็กดอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่าในนั้นในนี้เนาะโดยทางสาวมีนาเองขอกราบสบายด
สีบายด
สบายี
สบายดีเด้
บ๊ายบา
อพี่น้องเด้
ยพ่อแม่พี่น้อง
อ
พบพอกันคลิปต่อไปเด้อ